สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพี่ต้อยจะมาพูดถึงเรื่องพีระมิดนั่นเองค่ะพีระมิดเนี่ยที่ กีซ่าหรือว่าที่3แห่งของโลกที่มนุษย์ต่างดาวเขาได้สร้างขึ้นก็จะมีอยู่3แห่งด้วยกันที่เป็นขนาดใหญ่ก็คือที่กีซ่าแล้วก็จะมีพีระมิดที่ อยู่ที่สามเหลี่ยม เมอร์บิวดา แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งก็คือที่ประเทศจีนนั่นเองนะคะและจุดประสงค์ของการสร้างพีระมิดก็คือการสร้างแบตเตอรี่พลังงานเพื่อที่จะกักเก็บความถี่ของสนามแม่เหล็กไฟฟ้าหรือว่าพลังงานของโลกเอาไว้นั่นเอง พีระมิดคืออุปกรณ์ทางเทคโนโลยีขนาดยักษ์ที่ให้พลังงานฟรี ใช้เก็บพลังงานเพื่อที่จะสร้างไฟฟ้าก็คือการสร้างคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เพียงพอกับการชาร์จไฟหรือว่าชาร์จแบตเตอรี่ให้กับพวกเหล่ายานอวกาศนั่นเองค่ะ แล้วก็พีระมิดที่เขาสร้างขึ้นขนาดยักษ์บนโลกของเราเนี่ย เขาจะสร้างเพื่อที่จะเป็นประตู portal หรือว่าประตู Stargate ที่ยานอวกาศเนี่ยสามารถที่จะ teleport หรือว่าเดินทางเข้าไปได้นั่นเองแล้วก็เพื่อที่จะ เดินทางไปใน portal หรือว่าไปในมิติต่างๆสถานที่ต่างๆได้และภายใต้พีระมิดเนี่ยเขาจะมีเสาที่เต็มไปด้วยน้ำแล้วก็มีแรงผลักหรือว่าแรงดันของน้ำการเคลื่อนที่ของน้ำที่เป็นการสร้างกระแสไฟฟ้ากำลังสูงก็เหมือนเขื่อนนะคะแล้วข้างล่างของใต้พีระมิด จะมีเสาอยู่ประมาณ8ต้นใช่ไหมคะเสาพีระมิดที่เขาได้ไปเลเซอร์เห็นเนี่ย เลเซอร์ก็เหมือนกับที่ตึกถล่มอะค่ะตึกถล่มที่กรุงเทพเนาะที่มีคนเสียชีวิตจำนวนมากเลยตรงนั้นเขาก็ใช้การเลเซอร์เอาเนาะคือการเลเซอร์เข้าไปดูว่ามีคนตายกี่คนมีคนอยู่ข้างในกี่คนมีผู้เสียชีวิตกี่คนประมาณนี้มันสามารถที่จะมองเห็นได้เลยค่ะเนี่ยเขาเรียกว่าการเลเซอร์ที่เขายิงเข้าไปเพื่อที่จะให้เห็นแล้วก็ตอนที่เขาเลเซอร์เข้าไปเนี่ยในใต้พีระมิดเนี่ยคือจะมีเสาอยู่ตั้งหลายต้น8ต้นด้วยกันแล้วก็เสาใต้พีระมิดเนี่ยจะเต็มไปด้วยน้ำแล้วก็มีแรงผลักแล้วก็แรงดันของน้ำด้วยค่ะก็เหมือนกับเขื่อนที่เขาสร้างขึ้นนั่นเองเพื่อที่จะเป็นการเคลื่อนที่ของน้ำที่เป็นการสร้างกระแสไฟฟ้าเหมือนเขื่อนภูมิพลนะคะ เขื่อน ภูมิพลแล้วก็เขื่อนสิริกิติ์บ้านเราจะมีเขื่อนเยอะเนาะเพื่อที่จะสร้างกระแสไฟฟ้ากำลังสูง จากนั้นแล้วก็เขาก็จะตั้งพีระมิดที่จะกักเก็บพลังงานเอาไว้ก็คือจะเป็นตัวสร้างพลังงานหลักอยู่ใต้พีระมิดนั่นเองค่ะ แล้วก็มันจะมีเสาโอเบริสขนาดยักษ์และมียอดปลายแหลมแบบนี้เห็นไหมเสาโอเบริสที่มียอดปลายแหลมแบบนี้ เนี่ยทำไมจะต้องมียอดปลายแหลม เสาพีระมิด เพราะอะไรเพราะว่าเสาโอเบริสขนาดยักษ์เนี่ยจะมียอดเป็นปลายแหลมทำหน้าที่เป็นอุปกรณ์ดาวเทียมนั่นเองค่ะ หรือว่าเสาอากาศ หรือว่าเป็นเครื่องขยายความถี่ของแม่เหล็กไฟฟ้าของสิ่งที่พีระมิดเป็นตัวสร้างขึ้นนั่นเอง และเสาโอเบริสเนี่ยจึงเหมือนกับเสา 5G ที่รับคลื่นความถี่นั้นแล้วก็ขยายความถี่ของแม่เหล็กไฟฟ้าของสิ่งที่พีระมิดเป็นตัวสร้างขึ้นนั่นเองค่ะ เสาพีระมิดเหล่านี้จึงทำหน้าที่เป็นเสา 5G เป็นพลังงานฟรี หากว่าคนที่มาทางด้านจิตวิญญาณเนี่ย เขาได้มาอยู่ใกล้กับพลังงานของพีระมิดหรือว่าเข้าไปในพีระมิดเขาถึงอยากไป ที่อียิปต์กันที่จะไปพีระมิดกันนั่นเอง เพราะว่าเพื่อที่จะได้อยู่ใกล้กับพลังงานของพีระมิด เพราะว่าพีระมิดเนี่ยจะเป็นตัวสร้างสนามพลังงานให้กับเรา แล้วก็คนที่มาทางด้านจิตวิญญาณจะสามารถที่จะ teleport หรือว่าออกจากร่างกายของตัวเองได้อย่างง่ายดายมากขึ้นนั่นเอง หรือว่าเดินทางผ่านมิติต่างๆได้อย่างง่ายดาย และพวกเขาก็จะสามารถพูดคุยกับพวกเหล่ามนุษย์ต่างดาวหรือสิ่งมีชีวิตนอกโลกได้อย่างง่ายดายด้วยนั่นเองค่ะ เขาถึงไปกันเพื่อที่จะเชื่อมต่อกับพลังงานของพระผู้สร้างหรือว่าพวกมิติต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยพีระมิดก็คือสนามพลังงานไฟฟ้าพลังงานฟรีเชื่อมโยงกับยานอวกาศที่เดินทางข้ามมิติได้ แต่ว่ามันถูกปกปิดเอาไว้เพราะว่าเขาไม่ให้มนุษย์รู้ความจริงสิ่งนี้ค่ะ และก็เห็นสปริงไหมสปริงที่เขาเรียกว่า ที่เหมือนกับสิงโตขนาดใหญ่อะค่ะ และตัวสฟิงค์ก็จะมีเหมือนรูกุญแจอยู่ใช่ไหมคะ สฟิงค์ตัวสฟิงค์ที่เป็นสัตว์ที่อยู่ตรงหน้าพีระมิดก็จะมีรหัสแสง เขาเรียกว่ามีรหัสแห่งแสงสว่างอยู่ในนั้นด้วย คือเป็นกุญแจของพลังงานที่อยู่ในนั้น แล้วก็มันถูกกดทับหรือว่าถูกปิดกั้นเอาไว้ และมันก็อยู่ข้างใต้ตัวของสฟิงค์ด้วย และในสฟิงค์เนี่ยมันจะมีห้องโถงใหญ่อยู่ในตัวของสฟิงค์ด้วย เป็นสฟิงค์ตัวยักษ์ตัวใหญ่เลยใช่ไหม แต่ว่าตรงกลางของตัวสฟิงค์เนี่ย จะเป็นสัญลักษณ์ของ ชาวไรเลนหรือว่าลีเลนหรือว่าไรรัน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งมีชีวิต หรือว่ามนุษย์ต่างดาวที่คล้ายกับมนุษย์ต่างดาว เมื่อก่อนนี้เขาได้ลงมาบนโลกของเรา แล้วก็ มีส่วนเกี่ยวข้องกับมนุษย์ของเรานั่นเอง แล้วก็พวกชาว ไลลั่นหรือไลล่าหรือว่าไลเลน แล้วแต่คนจะเรียกนะคะ แล้วแต่ประเทศที่เขาจะเรียก ก็คือมันจะคล้ายกับแมวหรือว่าสิงโตนั่นเอง ก็คือมันพวกเขาเนี่ยได้มีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์โลก หรือเป็นมนุษย์ต่างดาวที่เขามาอยู่บนโลกในช่วงยุคสมัยของอียิปต์นั่นเอง เพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยพวกเขาได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับมนุษย์ แล้วก็ทำสิ่งต่างๆให้กับมนุษย์โลกมากมายมาสอนมนุษย์โลก แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังมีกลุ่มพวกเหล่า starseed หรือว่า Lightworker ที่เป็นกลุ่มของพวกชาวไรรันหรือว่าไลเรียนมากมายอยู่บนโลกของเราด้วยนะคะ แล้วทีนี้ตัวสปริงเนี่ยก็คือสัญลักษณ์ของการเชื่อมโยงของพวกเขานั่นเอง ที่มีต่อโลกกับสิ่งมีชีวิตนอกโลกที่พวกเขาอยู่ที่นี่ แล้วก็ในห้องสปริงหรือว่าในห้องหรือในตัวสปริงเนี่ยข้างล่างนะจะมีเขาเรียกว่ามีวัตถุโบราณมากมายเลย แล้วก็มีม้วนกระดาษโบราณอยู่ในนั้นด้วย มีแผ่นจารึกโบราณจำนวนมากที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบันทึกข้อมูลของพวกสงครามกาแล็กติก สมัยก่อนจะมีเมื่อล้านปีก่อนหรือว่า500,000 ปีก่อนใช่ไหม มันจะมีสงครามกาแล็กติกตลอดเวลาระหว่างเลปทิเลียนแล้วก็ฝ่ายมืดกับฝ่ายแสงสู้รบกันไง แล้วมันจะมีบันทึกเกี่ยวกับการสู้รบตรงนี้ แล้วก็ข้อมูลต่างๆ แล้วก็สัญญาเขาเรียกว่าพวกสัญญาบันทึกต่างๆที่เขาได้ทำกันไว้ แล้วก็สงครามตอนสมัยสงครามโอไลออนอ่ะ มันจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวไรเลียนด้วย หรือว่าชาวไลล่า พวกข้อมูลต่างๆ มันก็จะถูกบรรจุอยู่ในนั้นนั่นเองค่ะ และที่พี่ต้อยต้องเอาพวก คริสตัลพวกนี้ที่เป็นพีระมิดพวกนี้ออกมาเนี่ย เพื่อที่จะให้ทุกคนได้มีไว้ในบ้าน เพื่อที่จะให้เป็นวัตถุพลังงานของแม่เหล็กไฟฟ้า แล้วก็พลังงานทางด้านจิตวิญญาณที่จะช่วยปกป้องสิ่งแวดล้อมของเราเช่นเดียวกับทั้งหมด ที่หรือว่าปกป้องอันตรายเพื่อที่จะดูดซับพลังงานที่ดี หรือว่าพลังงานบวกเข้ามาในบ้านของเรานั่นเอง เราจะวางไว้ในห้องโถงหรือห้องทำงานของเราได้หมดเลยค่ะ แล้วก็มันจะเป็น คริสตัลธรรมชาติหรือว่าเขาจะเคลือบด้วยเรซินเห็นเรซินไหม อันนี้คือเรซินอยู่ข้างนอก แต่ว่าข้างในเป็นคริสตัลแล้วก็ทองแดงอยู่ข้างในค่ะ แล้วก็พวกนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของรูปทรงเลขาคณิตที่ออกแบบมา เพื่อที่จะให้เสริมความเป็นอยู่ที่ดีของร่างกายอารมณ์แล้วก็จิตวิญญาณ พีระมิดเนี่ยจะช่วยเสริมสร้างสมดุลพลังงานและจะช่วยให้เรารักษาองค์รวม ของการเติบโตทางด้านบุคคล แล้วก็จะส่งผลให้เรานี่มีสนามพลังงานที่สมบูรณ์ในรูปทรงของเลขาคณิตศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง แล้วก็เพื่อจะให้พลังงานของเราเนี่ย ขยายการไหลของพลังงานสร้างสภาพแวดล้อมให้ดีขึ้นเปลี่ยนแปลงในเชิงบวก แล้วก็พวกนี้เขาส่วนใหญ่เขาก็จะใช้พวก เห็น ทองแดงใช่ไหมคะเขาพวกนี้เขาจะ ช่วยปรับความถี่ของพลังงานวอร์เท็กซ์แล้วก็ล้างพลังงานลบเปลี่ยนเป็นพลังงานความถี่ หรือว่าพลังงานที่บริสุทธิ์นั่นเอง และสีต่างๆเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับจักระเพื่อจะได้ปรับล้างจักระของแต่ละจักระของเรานั่นเอง แล้วก็จะได้ทำความสะอาดทางด้านอารมณ์ เพื่อให้มันเสถียรหรือว่าประตูวอร์เท็กซ์ของเรา หรือว่าที่เรานั่งสมาธิเราก็จะเอาไว้ใกล้ๆตัว พวกนี้เขาจะช่วยดูดซับพลังงานลบเปลี่ยนเป็นความถี่ หรือความสมดุลในเชิงบวก แล้วก็ทำให้ความสงบ ความชัดเจนทำให้พลังงานต่างๆที่มันอุดตันนะคะทำให้มันได้ ออกไปแล้วก็ไม่อุดตันล้างพลังงานทางด้านอารมณ์ แล้วก็เป็นพลังงานควอนตัมเพราะว่าแกนกลางของพีระมิดเนี่ยจะมุ่งเน้นในเรื่องของการนำพลังงานควอนตัมการรักษาบาดแผล หรือว่าสิ่งที่เราติดค้างในจิตวิญญาณของเราให้ออกไป เพราะอันนี้จะเป็นคริสตัลกับทองแดงผสมกันนะคะ ทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็ทางด้านอารมณ์ แล้วก็เรารู้สึกปลอดภัยด้วย เพราะพวกนี้เขาจะช่วยในการ เสริมสร้างจิตวิญญาณ เขาเรียกว่า resonance รูปทรงเลขาคณิตศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็หรือว่าพวก สิ่งที่ฝังอยู่ในพีระมิดจะช่วยขยายการไหลของพลังงาน และมันจะช่วยปรับพลังงานสากลจักรวาลช่วยให้เราเนี่ยเข้าถึงสภาวะของจิตสำนึกที่สูงขึ้นได้ แล้วก็เข้าสู่ความเป็นจิตวิญญาณ เขาเรียกว่า Tailspin vortex เขาเรียกว่า vortex การสร้างการไหลของพลังงานแบบ เกลียวนั่นเองก็คือจะดึงพลังงานด้านลบแล้วก็เปลี่ยนเป็นความถี่ในการรักษาสิ่งนี้ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงส่วนบุคคลนะคะ เพื่อให้ทะลุ หรือว่าบรรลุเป้าหมายในรูปทรงของเลขาคณิตศักดิ์สิทธิ์พลังงานของ โอแกเนตในพีระมิด organize สำหรับการปลุกพลังของทางด้านจิตวิญญาณพีระมิดพวกนี้จะช่วยในการเพิ่มพลังงานของการรักษาเยียวยาการเติบโตทางด้านจิตวิญญาณ เป็นการบูรณาการของพวกรักษาจักระในรูปทรงของเลขาคณิตศักดิ์สิทธิ์ของสนามพลังงานนั่นเองค่ะ ทำให้เราเกิดความสงบแล้วก็พวกนี้เขาจะใส่พวกคริสตัลสีต่างๆ เพื่อปรับจักระต่างๆของเราและแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนนะคะ เพราะว่าคริสตัลนี่จะมีหลายสีหลายแบบเนาะแล้วก็จะ ช่วยสร้างความสามัคคี ช่วยปรับร่างจักระปลดล็อกจักระของเรา เพื่อให้เคลียร์พลังงานสะอาดขึ้น แล้วก็ให้เป็นพลังงานเชิงบวกสุขภาพดีกลมกลืนกับธรรมชาตินั่นเอง เป็นการทำความสะอาดพลังงานลบให้เป็นบวก แล้วก็จะช่วยวางให้เราวางพีระมิดนี้ไว้ใกล้กับอุปกรณ์ที่ เราใช้ในพวกโทรศัพท์ หรือว่า พวกที่เราใช้กับ เขาเรียกว่า Wi-Fi เนาะคลื่น 5G หรืออะไรต่างๆ แล้วก็พวกที่เป็น ไมโครเวฟหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยจะช่วยป้องกันพวกสนามแม่เหล็กไฟฟ้า หรือว่าพวกคลื่น EMF อะข้างนอกอะทำให้สุขภาพเราแข็งแรงไม่ป่วยไม่ไข้ไม่เป็นไร แล้วก็ลูกหลานของเราด้วยนะคะ พีระมิดนี้ก็จะช่วยปกป้องเมื่อเราสัมผัสกับพลังงานสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่รุนแรงเช่นพวกคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือหรือว่าโทรทัศน์ พวกไมโครเวฟ อุปกรณ์ที่ไร้สายเสาอากาศเครือข่าย Wi-Fi หรืออะไรต่างๆ พวก organize เป็นตัวสร้างความเป็นอยู่ที่ดีให้เราช่วยอำนวยความสะดวกในการผ่อนคลายทำให้เรานอนหลับฝันดี เกิดความสงบทำให้ร่างกายเรามีความสามัคคีแล้วก็มีความรู้สึกในแง่ดีนั่นเองค่ะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยทำสมาธิได้เขาเรียกว่ากักเก็บพลังงานของพลังงานสมาธิทำให้เรามีแต่ความสงบทำให้เราเข้าสู่ตัวตนภายในพลังงานของพระผู้สร้างได้เองเขาถึงสร้างพีระมิดไว้ที่บนโลกของเรา แล้วก็ในบ้านของเราก็จะมีพีระมิดเล็กๆแบบนี้ค่ะไว้ในบ้านของเราเนาะอันนี้ราคาไม่แพงเลยนะถ้าเกิดใครสนใจติดต่อพี่ต้อยได้เลยนะคะ ราคาแค่ 399 บาทเองค่ะ อันนี้ไม่แพงเลย แต่ว่าพี่ต้อยก็ไม่ใช่ว่ามาเป็นพวกขายยาหรือว่าขายแบบอะไรตรงนี้จริงๆจะพูดถึงเรื่องคริสตัลก็เลยยาวไปเลยค่ะสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้ ทุกคนจงมีความสุขกับการปฏิบัติ ทำสมาธิ แล้วก็ขอ ให้ทำสมาธิกันให้มากๆเพื่อสร้างพลังงานความถี่ที่ดี พลังงานบวก พลังงานการสั่นสะเทือนสูง แล้วก็มีทัศนคติที่ดี ต่อการให้รักกันให้เราคิดว่าเราเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลนั่นเอง อันนี้พี่ต้อยหันหน้ากลับหลังเนาะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่คือเป็นสัญลักษณ์ของจักรวาลทั้งหมดเลยนะคะ เห็นสัญลักษณ์ของเขาไหมสวยมากเลยนะคะ แล้วแต่ว่าใครชอบทรงไหนนะคะ ส่วนทรงนี้จะเป็นของพี่ต้อยเอง พี่ต้อยจะไว้ตีกับ พวกคันที่เบสหรือว่าเป็นพวก ส้อมเสียงนะคะ พี่ต้อยจะมีส้อมเสียงของพี่ต้อยเนาะ แล้วก็จะตี คู่กัน แล้วก็ พี่ต้อยก็จะเอาพีระมิดของพี่ต้อยเนี่ยไว้ใกล้ๆตัว เพื่อที่เขาจะได้ปรับขึ้นพลังงานนะคะ ของการสั่นสะเทือนสูงเนาะ เพราะเหตุนี้เองเราถึงต้องมีพีระมิดที่เป็นรูปทรงแหลมแบบนี้ เพื่อเป็นเสาอากาศ แล้วก็จะมีคริสตัลของเราแบบนี้ เราวันนี้แค่นี้กันนะคะ ดู Boos Day ค่ะ สวัสดีค่ะ